ขณะนี้ช่วงเวลาช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับตรง ตึกสตงถล่มตรงจุดที่แผ่นดินไหวเขย่าครั้งเดียว สร้างความหายนะให้กับตึกสตง ลงมานะครับราบคาบลงมาทีเดียวเลยพี่น้อง ได้รับชมคลิปกันทุกคนแล้วก็ได้ชมคลิปกัน มันเป็นไปได้อย่างไรเขย่าแป๊บหนึ่งไม่มีคำว่าเอ็นซ้ายเอ็นขวา ลงมาอย่างแบบว่า วัตถุที่ก่อสร้างนั้น คุณภาพต่ำหรือเปล่านะครับ มันลงมาง่ายดายมากเลยหลังจากโดน เขย่าจากแผ่นดินไหว เห็นสภาพตอนที่มันถล่มลงมานะ ทำไมมันร่วงง่ายดายขนาดนั้นนะพี่น้องนะ มันแปลกจริงๆเห็นไหม คราวนี้เลยต้องมาร่วมกันนะครับ หน่วยอะไรเนี่ยมาเพียบเลยพี่น้อง
ก็ขับรถแท็กซี่เราบนรถหลวงเลยไม่มีการส่งให้ดูเหรอ ไม่มองเลยประเทศเรา
อันนี้มาจากไหนเนี่ย แคนาดาเหรอ
แคนาดา
โอ้เคยเห็นอยู่
ไม่งงเลยประเทศไทย
นี่ครับมาจากแคนาดาพี่น้อง เพิ่งลงรถมานะครับตอนนี้ หลังจากไปพักผ่อนมาเพิ่งกลับมาตอนนี้ จะไปไหนต่อเนี่ย นั่งแท็กซี่มานะครับตอนนี้1 มาขอ5302นะครับ โอ้ ฝรั่งตัวใหญ่นะครับนั่งแท็กซี่อยู่คัน2 คน 3 คนยุบเลยนะพี่น้องนะเป็นคนร่างใหญ่นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดที่แบบ
แล้วก็
มูลนิธิ
นั่ง
กันจอมพลังครับที่แบบ
แล้วก็รถตรงนี้พี่น้องนะ
ที่ ว่าอีเลี้ยวเข้า
ยุบเลยนะโอ้โหนั่งคัน ต้องหาคันใหญ่ๆนะสำหรับฝรั่งนะครับ
ครับผม
แกน่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วกำลังออกจากพื้นที่ไปพี่น้องนะ
ที่จอมพลัง
อันนี้ไม่ได้มานะเพิ่งออกจากพื้นที่ไปเห็นแล้ว นะครับ เพื่อที่จะไปพักผ่อนประมาณนี้พี่น้องนั่งรถแอปนะแล้วก็แท็กซี่นะครับ ตอนนี้
รอได้เลย
นี่คือบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะครับเจ้าที่เครื่องจักรใหญ่ก็กำลัง ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับตอนนี้ หลังจากแยกเสร็จแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ ตะกุยเกี่ยวกับเอา เหล็กเส้นต่างๆลงมาแต่ยังไม่ได้ยินเสียงแยกนะครับเสียงแยกเงียบแล้วครับเครื่องจักรใหญ่ก็หยุดพักไปชั่วขณะตอนนี้ก็ใช้แมคโครนะครับแมคโครในการนะครับ จากการแยกปูนก็เงียบไปพักหนึ่งครับผมตอนนี้ก็ ยังอยู่ระหว่าง เหลือแมคโครคันน้อยที่คอยนะครับ เอาเศษ เหล็กนะครับออกมาครับ ส่วนเครื่องจักรใหญ่ก็ คล้ายๆว่าการแยกปูนนั้นเงียบไปพักหนึ่งตอนนี้นะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ที่ถนนกำแพงเพชร2นะครับ ตะวันตอนนี้ก็กำลัง อยู่ระหว่างตรง เขาเรียกว่ายอดของ ภูเขาตึกถล่มนะครับผมอยู่ระหว่างยอด ตึกนะครับกองภูเขานะครับเรียกว่ากองซากปรักหักพังของตึกสตง.ที่ถล่มลงมานะครับ ก็จะมีการฉีดน้ำระดมเข้าไปเป็นระยะระยะอยู่ช่วงนี้นะครับผม นะครับ ใช้แมคโคร ในการแซะ ข้างๆนะครับข้างๆข้างล่างนะครับ เพื่อที่เอาเศษเหล็กออกมาครับตอนนี้ โดยการแซะข้างล่างนะครับ ย้อนแสงมากเลยนะครับย้อนแสงมากเลย ตรงขาวๆก็คือจุดทางเข้านะครับ อัปเดตข้อมูลล่าสุดก็ยังติดตามหาผู้สูญหายอยู่นะครับประมาณ ข้อมูลล่าสุด 16 นาฬิกาอยู่ที่ 77 รายนะครับ ยังคงต้องตามหา ต่อไปนะครับ นี่คือข้อมูล ผู้สูญหายนะครับที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ข้อมูล 77 รายนะครับที่กำลังติดตามหาอยู่ครับ ไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ ขณะนี้ตะวันก็กำลังลับขอบฟ้า นะครับมุมนี้เป็นมุมที่ย้อนแสงมากๆเลย ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3แล้วก็บ่าย 4เนี่ยโอ้โหมุมนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รถน้ำก็เตรียม standby ทางประตูทางเข้า 1 2 3 4 โอ้หลายคันมากเลยนะครับนี่คือรถน้ำนะครับ พอ standby เข้าออกเป็นระยะระยะนะครับ มันต้องมีการฉีดน้ำ เลี้ยงประจำเวลา เครื่องจักร ใหญ่นั้นทำงานนะครับตอนนี้ ก็ ที่เงียบไปก็เครื่องจักรเล็กก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ยังทำงานอย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหบรรยากาศช่วงตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ใกล้จะ6 โมงแล้วตะวันยังไม่ โอ้โห ย้อนแสงมากๆเลยนะครับผม หันไปทางมุมนี้นะครับผมก็ยังพอช่วยได้นะครับ นี่คือบรรยากาศที่ถนนกำแพงเพชร2นะครับ ตอนนี้นักข่าวก็เริ่มขึ้นมาประจำ อยู่ที่เกาะกลางเพื่อรายงานเหตุการณ์ เป็นระยะระยะช่วงเย็นครับคือรายงานข่าวเขาก็จะไปยืนอยู่บนเก้าอี้นะครับในการรายงานข่าวโดยการใส่หมวก safety นะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ ช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ช่วงเวลาเย็นๆก็จะมีการจราจรตรงหน้าเจจม.การจราจรนั้นจะต้องติดขัดนะครับช่วงนี้นะครับ ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ ให้ใช้เส้นอื่นก็ได้นะครับ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านแปลรายงานที่ถนนกำแพงเพชรจุดเกิดเหตุนะครับนี่คือถนนกำแพงเพชร2ครับจุดเกิดเหตุนะครับ แผ่นดินไหว ตึกสตง.ถล่มลงมานะครับจุดนี้นะครับสร้างความเสียหาย อย่างมากนะครับตอนนี้ครับผมขอขอบคุณครับ ท่านแปล 008 รายงานครับผมสวัสดีครับ